สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเจอกันนะครับ อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วครับ หอยก็เริ่มขึ้นมาวางไข่ครับ นี่ กำลังหาหม่องไข่ครับตัวนี้ แต่ช่วงนี้ก็ไข่อยู่ ไข่บ่หลาย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บ่อนี้ยังบ่เห็นขึ้นมาครับ อันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ มื้อเช้าก็ขึ้นมาหลายโตอยู่ นี่ครับไข่ แต่ว่าไข่พวงบ่ใหญ่ครับ ช่วงนี้อากาศมันเย็น หอยมันบ่ค่อยผสมพันธุ์กันหลาย มันหนาว นี่ก็เป็นบ่อปูนนะครับ เลี้ยงในบ่อปูน บ่อตัวนี้ก็ประมาณ 90 ครับ 90 คูณ 4 เมตร 90 คูณ 4 เมตรครับ บ่อนี้มีหอยอยู่ 300 ตัว โอ้ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่กำลังไต่ขึ้นมาไข่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ สองตัวแล้วมื้อนี้เห็นสองตัวแล้ว กำลังไต่ขึ้นมา นี่ครับ อันนี้ยังบ่ขึ้นมา บ่อนี้ก็บ่ค่อยไข่หลาย นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ตัวหนึ่งกำลังขึ้นมานี่ สามตัวนะครับ สามตัวแล้ว บ่อนี่ขึ้นมาวางไข่สามตัวแล้วครับ นี่ครับ แต่ว่าบ่อนี่ข้างๆ กันยังบ่เห็นขึ้นมานะครับ แต่ว่าคิดว่าสิวางไข่อยู่ดอกครับมื้อนี้ ให้มันหัวก็ค่ำ มันก็เลยยังบ่ขึ้น ต้องรอ 2-3 ทุ่มครับ มันสิขึ้นมาหลาย นี่ครับ โตมันสิบ่ค่อยเหลือง ตะไคร่น้ำมันจับ มันหนาว ต้องหน้าร้อนนะครับ หอยสิงาม หอยสิเปลือกงาม กินอาหารดี ใหญ่ แต่บ่ออยู่นี่ผมเลี้ยงก็สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ใหญ่ ผมไปเบิ่งของฟาร์มอื่นมามื้อนี้ก็หอยเขาจ่อยครับ จ่อย แต่อยู่นี่นะ หอยอ้วน ของกินบ่อดบ่อยากเดี๋ยวนี้ อาหารที่ผมให้ตอนนี้ก็มีแหนครับ แหนแดง แหนเป็ด ผักตบครับ มันมัก แต่สิให้ดีนะครับ ผู้ใดที่มี ที่มีใบบอนนะครับ ใบบอนนี่ครับ แบบนี้ ใบบอนให้หอยกิน น้ำสิบ่เน่า หอยกินได้หมดเลย ข้อดีของมันก็คือน้ำมันบ่เน่า หอยบอนบ่จำเป็นต้องเป็นบอนสีนะครับ บอนทั่วไปนี่แหละ อันนี้ผมก็เลี้ยงมา 3 เดือนแล้ว บ่ได้เปลี่ยนน้ำครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นตะแกรง ตะแกรงกัน ตะแกรงกันบ่ให้หอยตกลงไป เกือกกลัวกับอุจจาระของมันครับ เวลามันอุจจาระมันจะตกลงตะแกรง แต่มื้อนี้มันมืด มันมองบ่เห็น เดี๋ยวมื้อใดบ่มืดผมจะถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ